หายนะแห่งคาคานัส หลังจากศึกใหญ่ที่เกาะคาคานัส ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะจบลงแต่ความจริงแล้วมันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น หลังจากที่โจรสลัดบุกเข้ามาอย่างโหมกระหน่ำเป้าหมายของพวกมันก็คือช่วยกัปตันที่ถูกกองทัพเรือนั้นจับตัวไว้ สงครามกลางเมืองปะทุขึ้น ไฟเผาไหม้ไปทั่วเมือง ที่เคยมั่นคงกลับกลายเป็นสมรภูมิ เมื่อเสียงดาบเงียบลง เมื่อเสียงปืนสงบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือซากปรักหักพังและความสูญเสีย และที่เลวร้ายที่สุดลาสแชนได้กุญแจไปถึงห้าดอก ไม่มีใครร่วงรู้ว่ากุญแจเหล่านั้น จะสามารถปลดล็อกสิ่งใดได้แต่จอมพลอาราคิสอากัสรู้ดีว่ามันคือสิ่งที่ไม่ควรตกไปอยู่ในมือของศัตรู มันคือสิ่งที่โลกนี้อาจจะไม่พร้อมเผชิญก็เป็นได้ แต่ก่อนที่กองทัพจะได้ไล่ล่าหรือตั้งหลักใหม่หายนะครั้งใหม่ก็เข้าจู่โจม โรคระบาดได้เริ่มต้นขึ้น มันมาอย่างเงียบงัน เหมือนเงาที่แพร่ขยายไปทั่วเมือง คนล้มตายโดยไม่มีสัญญาณเตือน ตามมาด้วยคนที่สองคนที่สาม จากนั้นทั้งเมืองก็เต็มไปด้วยเสียงร้องอันคร่ำครวญของกาฬโรคที่แพร่กระจายไปทั่วเกาะคาคานัส มิได้เลือกเหยื่อไม่ว่าจะเป็นพลเรือน ทหารสัตว์น้ำ หรือแม้กระทั่งไซเรน ต่างก็ตกเป็นเหยื่อของมันอย่างไร้ความปราณี จอมพลอาราคิสอากัดมองผู้คนของเขานั้นล้มตายต่อหน้า เขาไม่อาจจะใช้ดาบฟันมัน ไม่อาจจะใช้ปืนนั้นยิงมัน สิ่งที่เขาทำได้มีเพียงอย่างเดียว ก็คือต่อสู้กับมันด้วยสติปัญญาและความอดทนกองทัพจึงถูกแบ่งออกเป็นสองแนวหน้าแนวหน้าแรกทีมวิจัย นำโดยหัวหน้าหมอเอลเฟรัสอาเทมิส รองหัวหน้าแพทย์เซียเซไคอา และ วาโนเรียวิสเทอร์ หมอหลวงแห่งท้องทะเล นำทัพนักวิจัยพวกเขาทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อค้นหาวัคซีนพวกเขาทดลองทุกสมุนไพรทุกสารเคมีที่หาได้ แต่โรคร้ายนั้นยังคงลุกลาม มันไม่อาจจะถูกหยุดยั้ง ด้วยยารักษาทั่วไป แนวหน้าที่สองการดูแลผู้ป่วย ทหารและแพทย์ที่เหลือนำหน้าที่ดูแลผู้ป่วยจะตั้งค่ายพยาบาลฉุกเฉินช่วยเหลือผู้คนที่ยังมีลมหายใจแต่ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะรอดได้นานแค่ไหน พวกเขาเพียงแค่ยื้อเวลารอคอยความหวังที่ยังมาไม่ถึง และในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุดเธอก็ปรากฏตัวขึ้น อันโทเรียไซเรนจากน่านน้ำแดงนางที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศัตรูของมนุษย์ ก้าวเข้ามาหาพวกเขามิใช่เพื่อประกาศสงคราม มิใช่เพื่อชำระแค้นแต่มาพร้อมกับข้อเสนอที่ไม่มีผู้ใด คาดคิด
ใช้เลือดของข้า ทดลองกับร่างกายข้า หากมันจะช่วยให้พวกเจ้าหาหนทางรอดได้
ไม่มีผู้ใดเชื่อไม่มีผู้ใดวางใจแต่นี่คือโอกาสเดียวที่พวกเขามี เลือดของไซเรียอาจเป็นคำตอบอาจเป็นกุญแจที่ปลดล็อกทางรอดจากกาฬโรคหรืออาจจะเป็นเพียงอีกหนึ่งความหวังลวงตาที่จะพาพวกเขาสู่ความหายนะที่ลึกขึ้นยิ่งกว่าเดิม ขณะที่เราหมอเร่งมือการทดลองทหารที่ยังแข็งแรงก็ทำหน้าที่ปกป้องค่ายพยาบาลไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาจะสามารถหยุดยั้งโรคร้ายนี้ได้หรือไม่ ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขานั้นมีวันพรุ่งนี้อีกหรือเปล่า แต่มีสิ่งหนึ่งที่จอมพลอาราคิสอากัสนั้นมั่นใจ ตราบใดที่ข้ายังมีลมหายใจ ข้าจะไม่ยอมให้คาคานัสนั้น ล่มสลาย เป็นอันขาด